ครับสวัสดียามเย็นครับโอ้โหวันนี้ไปทำงานมาครับ มาไม่ทันครับหมายนี้ครับ เขามาเล่นกันไปตัวใหญ่ใหญ่ๆครับปลา เลยมาเก็บปลาเล็กๆครับ วันนี้เอาเหเผามาครับ โอ้โหมาไม่ทันเขาครับ เลิกงานมาใหม่ๆเลยครับห้าโมงครับ เขาปลาตัวใหญ่ไปหมดเลยครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ไปเหเผาจะได้กินเปล่า อาจจะหลงเหลือปลาเล็กๆกินบ้างครับ ครับ โอ้โห มีตัวใหญ่ไหมเนี่ย อีกแล้ว หินก้อนมาเลยครับ กว่าจะติดอะไร ติดหินครับ นี่ครับ มาก็เย็นแล้วครับ ต้องรีบเบี่ยงรีบกลับอีกครับ เดี๋ยวคนทำก็ จะไม่ไหวครับเพราะว่าช่วงเย็นมันมืดแล้วครับ ปลาเล็กครับเอาไว้นานเดี๋ยวจะเน่าครับต้องได้ไปต้องทำเลยครับ วันนี้พลาดแน่นอนเลยครับยอมรับว่าพลาดเลยครับวันนี้ เขาเล่นตัวใหญ่ๆไปหมดแล้วครับ เราต้องมาเก็บตกตัวเล็กๆครับ ไม่เป็นไรครับ พอได้กับข้าวกับปลาครับ เปิดงานแหใหม่ด้วยครับ ครับ ทางนี้พอได้ครับนี่ครับ สวยๆครับนี่ครับ ครับผม นี่ก็พอได้กินครับนี่ครับ นี่ครับ พอได้กินครับ นี่ครับ แห่เผาครับวันนี้เล่นแห่เผามาไม่ทันเขาครับวันนี้ พลาดไปเลยครับวันนี้ ครับวันนี้ก็เย็นมากเลยครับ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม ครับ ครับ หมายมันก็สวยครับนี่ครับ แต่มาไม่ทันเขาครับวันนี้ ถือโอกาสลาเลยครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสมชายคนชัยนาทครับผม วันนี้สวัสดีครับ